วันสงกรานต์ วันกตัญญู วันเสียสละ ประเพณีสงกรานต์ที่ผิดเพี้ยนเปลี่ยนไป คลิปสรุปเสียงจากสวนจันทร์วันละ 5 นาที วันอาทิตย์ที่ 20 เมษายน พุทธศักราช 2568 ปรารภประเพณีสงกรานต์ที่ในปัจจุบันมันเหลือแต่รูปแบบที่ไม่ใช่สาระสำคัญ คือการเล่นสาดน้ำกัน ซึ่งนั่นมันเป็นปลีกย่อย ที่ในสมัยโบราณท่านอนุโลมให้เด็กๆหรือคนหนุ่มสาวได้สนุกสนานกัน ท่านตำหนิคนเฒ่าคนแก่คนมีครอบครัวมีลูกมีผัวมีลูกมีเมียไปแล้วด้วยซ้ำว่าถ้ามาเล่นสาดน้ำกันอย่างนั้น มันทำตัวเหมือนเด็กๆไม่รู้จักโต แต่สาระสำคัญจริงๆของวันสงกรานต์นี้มันอยู่ที่เป็นวันแสดงออกซึ่งความกตัญญูกตเวทีและเสียสละ คงจะมีมาตั้งแต่ครั้งที่สังคมอุษาคเนย์นี้ยังนับถือศาสนาผีเสียด้วยซ้ำไป อย่างปรากฏว่าในเทศกาลสงกรานต์นี่แหละ ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรืออีสานของไทย อาณาจักรล้านช้าง อาณาจักรล้านนา แต่โบรมโบราณท่านก็จะมีประเพณีผีฟ้าลงข่วง <laughs> ก็คือการร้องรำฟ้อนตามแบบล้านช้างล้านนา เพื่อที่จะเซ่นสรวงบูชาผีบรรพบุรุษ <laughs> นี่ก็คือความกตัญญูกตเวที แล้วสืบทอดมาถึงพ่อแม่ปู่ย่าตายายที่ยังมีชีวิตอยู่ก็มีประเพณีให้ลูกหลานไปรดน้ำดำหัวพ่อแม่ปู่ย่าตายาย รดน้ำก็คือเอาน้ำอบน้ำหอมไปขอขมาโทษท่าน ดำหัวก็คือน้อมหัวเข้าไปขอพรรับพรท่าน โดยเราซึ่งเป็นเด็กเป็นลูกหลานนี่ไม่ต้องไปให้พรท่าน เพราะคนเฒ่าคนแก่ในสมัยโบราณถือว่าคำอวยพรนั้นก็เป็นเรื่องของเด็กๆเหมือนกัน ที่พระให้พรญาติโยมก็เพราะพระยังเห็นว่าญาติโยมยังเป็นเด็กทางจิตวิญญาณ โดยคำให้พรของพระที่แท้ก็คือธรรมะ ไม่ใช่ให้พรแบบไร้สาระที่คนส่วนใหญ่เข้าใจกัน เพราะฉะนั้น การที่เราเป็นเด็กเป็นลูกเป็นหลาน ไม่ต้องไปให้พรท่าน แต่ว่าขอพรจากท่านได้แม้แต่บอกว่าขอให้พ่อแม่อยู่เป็นร่มโพร่มไทรให้ลูกหลานเป็นนานๆอันนี้ก็คือถือว่าเราเป็นฝ่ายขอให้ท่านอยู่เป็นร่มโพร่มไทรให้เรา เหมือนครั้งที่พระสงฆ์ตำหนิพระอานนท์ <laughs> ว่าไม่ขอพรพระพุทธเจ้าให้ทรงดำรงขัน อยู่ไปชั่วกัปคือ120 ปี พระพุทธเจ้าก็เลยปรินิพพานเสียตั้งแต่ 80 ปีอย่างนี้เป็นต้น ส่วนประเพณีอื่นๆนั่นมัน ล้วนตั้งแต่เป็นอุบาย <laughs> อย่างขนทรายเข้าวัดหรืออะไรต่างๆก็เป็นอุบายว่า เราจะไม่เอาของส่วนรวมมาเป็นของส่วนตัวแม้แต่ ทรายที่ติดเท้าออกมา <laughs> อย่างนี้คนโบราณก็ถือว่าเป็นบาปก็จึงต้องมีประเพณีขนทรายกลับเข้าไปชดเชยที่วัด แล้วเรื่องอื่นๆก็เป็นเรื่องวันเสียสละเช่นเป็นวันชวนกัน มาสร้างประโยชน์ให้กับส่วนรวมสร้างโบสถ์สร้างศาลา สร้างกุฏิวิหารต่างๆซึ่งในสมัยโบราณนั่นก็ถือว่านั่นคือการสร้าง สิ่งที่เป็นสาธารณประโยชน์เอาไว้ให้กับส่วนรวมก็เลยเป็นวันเสียสละ นี่คือสาระสำคัญของวันสงกรานต์ ส่วนที่รดน้ำ <laughs> สาดน้ำเล่นหัวกันอันนี้มันเป็นเรื่องที่เป็นปลีกย่อยเหลือเกินในสมัยโบราณก็หวังว่าจะเข้าใจกันนะครับ